ชิ้นนี้ขายไปแล้วยังไม่ทันเปิดงาน
ศิลปะนามธรรมนี่แหละค่ะที่พากวีซีไรต์จีรนันท์พิตรปรีชากับป๊อตโมเดิร์นด็อกมา collab กันในงานนี้ ให้คนหนึงปาดสีอีกคนแต่งกวีลงไปบนภาพนะคะ ทั้งคู่ค่ะคล้ายกันตรงที่งาน abstract เข้ามาเปลี่ยนความจำเจในชีวิต อย่างพี่ป๊อตค่ะ เขียนเพลงมา หก อัลบั้มไม่มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าแล้ว ก็เลยเอาความรู้สึกมาเขียนเป็นรูปนะคะ ซึ่งก็เริ่มในปี สองพันสิบสาม แล้วก็พอได้สังเกตตัวเองก็แต่งเพลงออกค่ะ ไม่ต้องถามถึงความหมาย เพราะว่ามีสีอะไรใกล้มือพี่ป๊อตเขาก็จัดเลย ส่วนแม่จีจีรนันท์เขียนกวีตามภาพตามโจทย์มายาวนานนะคะ ปีหลังมานี้ก็ฉีกมาแต่งกวีจากงาน abstract ที่สามารถตีความได้ตามใจเลยค่ะ มีชิ้นหนึ่งนะคะที่เขียนคำให้เป็นคลื่นคลื่นล้อกับผลงานอิงธรรมชาติของกำศักดิ์อติพิบูลศิลป์ขึ้นต้นบทแรกเอาไว้ว่าเคลื่อนคลื่นกลืนหายสายน้ำ แม่จี๊ดบอกว่าเรียกว่า Visual Poetry นะคะ ซึ่งก็กำลังสนุกเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยฉายเดี่ยวทำเป็นนิทรรศการไปแล้วบอกว่าติดใจมาก รอบนี้ก็เลยรวมศิลปิน ห้า คนในชื่อ Soul Splash นะคะ ไว้ลายนักแปลด้วยชื่อไทยว่าสะบัดศิลป์สาดวิญญาณค่ะ
สะบัดศิลป์ สาดวิญญาณ งานชีวิต ศาสตร์วิญญาณ
อ่าสาวิญญา Soul Splash
รอยลิขิต อิสระชน คนวาดฝัน นามธรรม ซ้อนสลับ ศัพท์ภาษามัน สร้างสีสัน ส่องโลกใหม่ ไร้พรมแดน อันนี้ก็คือคำจำกัดความของศิลปะแนว abstract นะฮะ คือมันไม่มีพรมแดน มันทำให้เราเขียนกวีได้อะ ในขณะที่บทกวีที่เขียนให้ภาพอื่น ภาคบังคับเนี่ยนะ เขียนตามภาพ รูปดอกบัวก็ต้องเขียนถึงดอกบัว แต่นามธรรมนี่มันคือ แค่ว่าเป็นอิสระเลย
เราเราเขียนงานเราไม่มีเราไม่ได้ตีความ แต่แกเหมือนแกใส่ความมาให้ ให้มันมี story เพิ่มขึ้น แต่ว่าจริง ๆ แล้วตรงนะ ตรง เพราะว่าแกกำลังพูดถึงเรื่องการปลดปล่อยความรู้สึกผ่านงานนามธรรม
ชอบอะเพราะว่ามันมีบทกวีในภาพเนาะแล้วพี่จี๊ดเราติดตามงานเขาอยู่แล้วตั้งแต่แปลหนังเขียนกวีพูดเกี่ยวกับภาพยนตร์มันเพราะอะแต่ก็
มันมีเสน่ห์ตรงการตีความอะครับ
เนาะ ต่างกัน
abstract ก็ต้องตีความ
อ่า
บทกวีบางทีเราอ่านรอบแรกอะ
ใช่
มันก็ต้องซึมซับใช้ความรู้สึกอะ
อืม
มันก็คือการตีความอะครับ ซึ่งพี่ว่ามันไปด้วยกันได้อะ
แฟนๆ Modern Dog นี่เขาตามงานภาพด้วยไหมหรือว่าแยกกันหมดเลย
ภาพเก่งมาก
ไม่ต้องคิดว่าฐานะแม่นะฮะฐานะศิลปินเนี่ยเราก็ ดูว่างานแม่ก็น่าสนใจ แล้วก็บทกวีที่เราเห็นแม่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็เห็นพอมันรวมกับงานชนิดอื่นๆ ทั้งงานภาพ abstract หรืองานบางทีก็งานดนตรี บางทีก็งานเต้นเต้นรำอะไรเงี้ยเออมันก็มีความน่าสนใจเพิ่มเติมไป แล้วก็อาจจะขยายให้คนรุ่นทั้งยุคนี้แล้วก็ยุคก่อนเสพกวีได้ง่ายกว่าเดิมขึ้นอีก
ยังมีงานของอดิศักดิ์สมคง ศิลปินนามธรรมที่ทำอีกอาชีพค่ะ คือควบคุมการจราจรทางอากาศ นอกจากเล่นกับสีดำนะคะ ยังมีเรซินที่ถ้ามองเข้าไปจะเห็นสะท้อนนะคะ เป็นเงาของผู้ชม หวังให้คนดูงานได้ย้อนมองตัวเองค่ะ มีศิลปินอีกคนด้วยนะคะ จิรพัฒน์พิตรปรีชา คนนี้เป็นน้องชายของแม่จีจีรานันท์นั่นเอง งานนี้งานเร่งนะคะ กลุ่ม Soul Splash เลยรวมตัวกันแค่ ห้า คนก่อน แต่ว่าหลังจากนี้จะขยายสมาชิกสายนามธรรมเพิ่ม ซึ่งก็เป็นศิลปะแนวที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีนักสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ สามารถไปชมได้นะคะที่ชั้น สี่ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จัดจนถึง สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ